นี่ครับเป็นบรรยากาศเนาะช่วงเช้าๆนะครับมื้อนี้มาเบิ่งกับทางยายเข็มเนาะเมื่อกี้ก็ถ่ายทางฝั่งของยายกุ่นครับวันนี้ยายเข็มเปลี่ยนมาเป็นยายเข็มพูดถึกบัดนี้เอา บัดนี้เอา <laughs> เต้นใส่กล้องแล้วบัดนี้เอา
ยายเข็มเด้อยายเข็มเด้อเจ้าเก่า
<laughs> เมฆมีอย่าง จักหน่อยอยู่นะครับผมแต่ฮอดช่วงเที่ยงมาเนี่ยโอ้โห อย่างคักเลย นะครับ
จะดุ้งก็ขาด
สองตัวครับผมมาเนี่ย มีหน่อยมีหลายจำใดนะครับผมนี่ โอ้ ปลาสอยตัวฟองงามๆเนี่ยครับ
ก่อนสิ้นแสงดาวทงนาบ้านเฮาฟ้า คอนสิแจ้ง ลมเศร้า
จะว่าขี่ฟ้าเป็นตาปลาขึ้นได้เหมือน
สวัสดีครับพบกับผมเป๊กอิสานต้อยครับ นี่นะครับพามาเบิงยายเข็มนะครับ
ขึ้นหรอกเราคำได้ขึ้นกันนั่นแหละ
นี่มาเบิงเพิ่นยกสะดุ้งแบบ ใส่โต๊ะนางเอานะครับ <laughs> มื้อนี้แบบแบกมา แปลกมาใหม่ครับผม
คุ้มเชียงรายเห็นไหม
ข้อยก็คือบอกเอายุกกันมอง นั่น
ตามครับ
รอดปึ๊บปัดปึ๊บปัดบัด
รอดออกครับป่าตัวนั้นรุนรอด ดังเลย <laughs> ซ้ำเถอะ
ปันว่ามันเห็นไว้ไหมหูไหม
นี่ครับมากับบรรยากาศช่วงเช้าเนาะนี่เอาโดดออก
ไม่หยังอะบัดนี้ติดหยังอะบัดนี้โอ๊ยปลาก็สิออกไปทั้งนั้น อุ้ย
ปิ้ว ได้เกาะสะดุ้งไปแล้วครับ มันตัดตรงนี้ไปเลยครับเนี่ย
มันตัดไปเลยมันบ่มีหาดเลยแบบนี้ต้องจับไว้อ่ะ
บ่มีหาดเลยบัดนี้
โอ้มันฟังคักฟังแน่เนาะ
เออ
มันว่าเป็นเรื่องวันนี้ เพราะว่าน้ำคลองมันมากเลย น้ำคลองมากมันพังไปทั้งนั้น
อืม
จากนี้เพิ่นมันสิไหลโค้งไปหามองเพิ่นมองไฟยกมันน่ะ มันไหลโค้งมาเป็นเมื่อวานนี่
มันสิมีหาดอยู่พุ่นอยู่ซื่อพุ่นปาก หากอไผ่ทั้งไปพุ่น
มันสิ
มื้อนี้พบกับบรรยากาศช่วงเช้านะครับช่วงเช้าก็ยังมี เมฆมีหยัง จักหน่อยอยู่นะครับผมแต่ฮอดช่วงเที่ยงมาเนี่ยโอ้โห อย่างคักเลย นะครับ
จะดุ้งก็ขาด
สองตัวครับผมมาเนี่ย นี่แหละเว้ยยายสะดุ้งมัน <laughs> นี่แหละเว้ยสะดุ้งมันกันเนอะ
ฮะ ขาดเบิดแม่เอาไว้อันเอาหอยไว้กับพามันบัดนี้แม่นหนูกัดบ่ สะดุ้งหัวก็ซื้อ
หนูนให้นะ
โอ้ เดี๋ยวตักผู้ล้านเป็นเป็นแม่
เอา ครับได้บาทละตัวแล้วครับผม
มันยกสะดุ้งโอ้เจ็บหลาย
ครับผมสองตัวครับ
นั่นเป็นของพยาการนี่เสียงรถ
ได้ผมม่วงมาบัด ได้ผมม่วงบัด
มองซีติ
ได้ม่วงสี
โอ้ เดี๋ยวตักผู้ล้านเป็นแม่
ครับได้บาทละตัวแล้วครับผม
มันยกสะดุ้งโอ้เจ็บหลายแขนก็เจ็บพักเจ็บเนี่ย
ค่อยเจ็บเงาแขนพี่แม่กับแขนก็พันสะดุ้ง
เจ็บถึง เพิ่นว่าเอาไปอีกว่าสั่นไปว่า เพิ่นว่าใส่เฮานะ
สองสามมื้อก็นั่นดอกเศร้าเก็บดอก คือบ่ไปสวนยายสู้อะบัด
สวนแล้วว่าแล้ว เราจะได้เก็บแขน เก็บแขน
โอ้ยแม่อยู่สู้นั่นเราย่างเราก็ยากจิกจักจิกจักเนาะ
ทำยางเราก็ได้ดอก
ก็สิไม้หยัง เราเก็บเราบ่แข็งแรงคือตะกี้แล้ว เขาก็บ่อยากให้มาแล้วเนาะ เจ้า
สวนเราอยู่มันชน
เล่นขึ้นดัด
ยามบ่ถือก็บ่ถือซะเลย
บาดมาบาดมามา
เป็นเสียงรถตาทันบ่ฮะ
มันก็เกิด
แต่ทันนี่บ่โทรบ่ออกมาดอก อยากกินยาเบาหวานข่อยน่ะนะ
มันเกิด ปลานี่ของเรากินนี่สิ
เป็นอันนั้นไปเลย ข้ามก็ยาก
อืม
แต่เพิ่นมาใส่ด่างเพิ่น <laughs> เน้นโดดลงเรียนจนได้ ขี่กระติก นะครับโอ้ แต่บาทละโตสองโตครับมาลังเทื่อก็ได้หลายเนาะ มาเบิ่งในของกันนะครับว่า มีหนังมีหลายส่ำใดนะครับผมนี่
อืม
โอ้ ปลาสองตัว ฟองงามๆนี่ครับ